ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ทำให้พี่ได้มั้ย ยอดวันเผด็จขอแค่หนึ่งเงื่อนไข พร้อมชกเมธีชี้คนไทยทั่วโลกรอชม ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยชื่อดังขอแค่หนึ่งเงื่อนไขสำคัญ พร้อมชกกับเมธีอมรวุฒิกุลทันที วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ความเคลื่อนไหวศึกเพชรยินดีมหากุศลที่เวทีมวยราชดำเนินในกติกามวยสากล ห้า ยก ยกละ สาม นาที พัก สอง นาที โดยมีเงินเดิมพันสูงถึง สิบ ล้านบาท คู่ระหว่างยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยชื่อดังปะทะเมธีอมรวุฒิกุลดาราชื่อดังที่คาดว่าจะมีขึ้นในเดือนมกราคมปีหน้าล่าสุดยอดวันเผด็จได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าอยากจะชกไฟนี้เต็มที่และเชื่อว่าคนไทยทั่วโลกก็รอชมอยู่แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเมธีว่าจะยอมลดน้ำหนักลงมาเหลือ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมได้หรือไม่ มีคนจำนวนมากๆโทรและไลน์มาถามผมว่ามวยคู่ระหว่างผมกับน้องเมธีชกกันจริงหรือเปล่าผมขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าคนที่จะให้คำตอบกับท่านชัดเจนและถูกต้องที่สุดคือคุณน้องเมธีเท่านั้นนะครับเพราะผมได้ยื่นคำขาดไปแล้วว่าทางฝ่ายผมจะสู้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเพราะน้ำหนักตัวของผมปล่อยๆ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผมแก่กว่าด้วยและเล็กกว่าด้วยใครจะมาถือฝ่ายผมล่ะครับเมธีน้องลดน้ำหนักมาเถอะนะช่างตอนเช้าเสร็จกินข้าวไปน้ำหนักก็กลับมาเหมือนเดิม ตัวผมอยากจะให้เกิดขึ้นมากๆกับมวยคู่นี้เพราะร้อยปีก็หาไม่เจอกับคู่มวยแปลกแบบนี้ที่คนไทยทั่วโลกสนใจกันเป็นจำนวนมากใครที่อยากจะทราบว่ามวยคู่นี้จะชกกันหรือเปล่าให้ไปถามน้องเมธีนะครับแล้วท่านจะได้คำตอบที่ชัดเจน วันอังคารที่ แปด นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาน้องโบสอามิตรนครนัดผมและน้องเมธีมาเจอกันที่เวทีมวยรังสิตแต่ผมขอยืนยันว่าผมสู้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับการจัดมวยของโปรโมเตอร์คนแก่กว่าจะต้องได้ความใหญ่ความหนาถึงจะออกมาสูสีอันนี้ผมแก่กว่าแถมยังเล็กกว่าแบบนี้ใครๆเขาก็ไม่ถือหางผมหรอกครับจัดไปก็ไม่สนุกครับอย่างไรล่าสุดยอดวันเผด็จอดีตแชมป์มวยเวทีมาตรฐาน หก เส้นได้เริ่มซ้อมแล้วโดยโชว์ต่อยฟันศอกเตะแทงเข่าหนักๆผ่านโลกออนไลน์ให้แฟนๆได้ดูถือว่ายังไว้ลายความเป็นตำนานนักมวยไทยและสีหน้าสีตาดูมุ่งมั่นไม่ได้กลัวเมธีสักเท่าไหร่